สวัสดีครับ ช่างอั๋นเซอร์วิสนะครับ นี่ครับ พามาพบกับอุปกรณ์ ถอดสลักลูกสูบที่ละลายติดก้านนะครับ นี่ครับ ด้วยเครื่องมือตัวนี้ครับ เลยฉีดโซแนกก่อนนะครับ ฝั่งนี้หกเหลี่ยมนะครับ ส่วนฝั่งนี้เป็น 17 นะครับ เมื่อแน่นแล้วเรามาขันฝั่งนี้ครับ ใช้เบอร์ 19 จับนะครับ เบอร์ 17 ขันออกนะครับ ขันดึงดูด ถ้าเขาเริ่มขยับจะออกง่ายนะครับ แปลว่าเริ่มออกง่ายแล้วนะครับ ได้แล้วครับ แน่นมากครับ ออกแล้วครับ เริ่มออกแล้ว ออกมาครับ